นานเข้านานเข้าเด็กสองคนเนี่ยจะไม่เชื่อคนอื่น จะเชื่อพ่อแม่ มีอะไรจะกล้าปรึกษาพ่อแม่ วันไหนที่เราไปดูเขา เด็กจะไปคิดนะ ไม่ใช่ไม่คิดนะ จะไปเครียดนะ แต่พอกราบเขาปุ๊บทุกอย่างจะหายหมดเลย เด็กก็จะไปหลับด้วยความปกติสุข เด็กสองคนนี้จะมีสุขภาพจิตที่ดี เมื่อบุญเขาเยอะ เขาจะได้ลูกเขย เราสองคนจะได้ลูกเขยดีแน่นอน หรือบุญในตัวเขาเนี่ยจะสอนเขาเอง ว่าไอ้คนนี้ไม่ดีอย่าไปคบคนนี้ดีให้คบ ต่อไปเขาจะไม่ติดเพื่อน ถ้าไม่เชื่อเราลองอย่ากราบ ไม่เกินสองปีเด็กคนนี้จะเริ่มติดเพื่อน ไปดูได้ แล้วพอเขามีเพื่อนอยู่ในใจแล้ว พ่อแม่หมดสิทธิ์สอนเขาละ ยิ่งโตยิ่งแข็ง ยิ่งโตยิ่งแข็ง แต่บัดนี้มันยังโอกาสยังได้อยู่นะ ให้เขากราบทุกวัน หนูรู้ไหมคะ แล้วลองดูซิว่าเขากราบทุกวันเนี่ย สามเดือนเนี่ย ทุกอย่างเขาจะเปลี่ยนไหม ไอ้ที่เขาไม่ดีเขาจะเปลี่ยนเป็นดีขึ้นไหม ให้ลองดูได้ แต่แม่ต้องทำให้เขาเห็นทุกวันนะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงวันไหนเกิดเขาหลับไปก่อน ปลุกเขาเลย ให้เขารู้นี่คือต้องสิ่งที่ต้องทำ ไม่ต้องไปสงสารลูก
อืม
พอเขาทำไปเรื่อยๆเนี่ย ถึงเวลาเขาจะนอนเขาจะมากราบก่อน
อืม
แล้วเขาก็ถึงไปนอน ให้เขาทำเป็นนิเป็นนิสัย แล้วนี่คือสิ่งที่ดีในครอบครัว เราคิดดูเลยเรารักผู้หญิงคนนี้ขนาดไหน ชีวิตเขาทั้งชีวิตยกให้เราอ่ะ แล้วเราจะไปกินเหล้า แล้ววันนี้เขายอมเลิกเหล้าเพื่อเรา ยิ่งใหญ่ไหม
อืม
ยิ่งใหญ่ไหม
โอ้ยสาธุ
เราอยากให้เขาเลิกมานานยัง
สาสาธุดังๆสาธุดัง
เออ แล้วเมื่อกี้พูดคำว่าโอเคดังไหม ดัง แปลว่าเขาหนักแน่น แล้วต่อหน้าลูกพระพุทธเจ้า ต่อหน้าพระพุทธเจ้า
ๆอืม
ต่อหน้าธารกำนันทั้งหลาย เห็นไหม
โอเค
แล้วสิ่งที่เขาเลิกเหล้าดีไหม
โอเคแปลว่าไม่ตกลง
ฮะ แล้วสิ่งที่เขาเลิกเหล้าเป็นเรื่องดีไหม เอาเงินที่เลิกเหล้าเนี่ย ไปทำประกันชีวิตให้ลูกยังได้ประกันชีวิตให้ตัวเองยังได้
อืม
ถูกไหม ฝากให้เขาเรียนได้เลย ก็ชีวิตนี้ครอบครัวเราจะมีความสุข ไม่มีอะไรดีไปกว่าความสุขตรงนี้แล้ว แล้วทุกคนเบิกบานใจ
ไหน
ตายไปก็ขึ้นสวรรค์ เห็นไหมมันเกี่ยวพันกันหมด
อืม
จริงไหมโยมทุกคน จริงไหมเออ
จริงจริง
ทีนี้ อ่ะ ลองเด็กสองคน อ่ะเด็กสองคนแล้ว
อ่ะหนูพ่อแล้ว
นั่งพับเพียบ เออ นั่งพับเพียบ ใกล้ๆพ่อแม่ เออ อ่ะ แล้วพนมมือขึ้น
อ่ะ จับถ่ายรูป
ให้พูดทีละคน ว่าหนูสัญญากับคุณพ่อคุณแม่ว่าหนูจะทำอะไรที่ไม่ไม่ดีให้มันทำเลิกเลิกไม่ทำไม่ทำแล้ว อ่ะ คนละหนึ่งข้ออะไรที่หนูคิดว่าตัวเองไม่ดี อ่ะ พี่ก่อน พี่ก่อน อ่ะ ฟังนะ หนู หนูคิดเองว่าทุกวันนี้หนูมีอะไรที่ไม่ดีมั่ง แล้วก็บอกกับพ่อแม่ว่าต่อไปนี้หนูจะไม่ไม่ทำข้อนี้ข้อเดียว อ่ะ เอาตรงนี้ก่อน
หนูดื้อ
หนูจะไม่ดื้อแล้วพูดเนี่ย
อืม
อ่ะ พนมมือขึ้น อ่ะ พี่สาวก่อน อ่ะ พี่สาวก่อน อ่ะ อ่ะ พูดดังๆเลย
หนูจะอะไรหนูจะไม่ดื้อหนูจะอะไร
หนูจะไม่ดื้อไม่อะไรว่าไป
อย่าอย่าอย่าไปไกด์อย่าให้เด็กเขาคิดเอง ฝึกให้เด็กเขาคิดเองนะ
มือมันมีเยอะคิดไม่ออกมันมีเยอะ
ยังไม่อยู่เลย
อ่ะแล้วหนูเอาหนึ่งข้อเลยลูก
อืม
ทุกคนมองอยู่แล้ว ทุกคนรอเห็นครอบครัวหนูอบอุ่นที่สุดแล้ว
พูดดังๆอืม
อ่ะกราบเลยเออแล้วพ่อแม่ก็โอบกอดลูกเอาไว้แล้วก็ให้พรเขาทุกวันทุกวันอย่างนี้นะอ่ะเสร็จแล้วมากราบพ่ออ่ะกราบพ่อ ต้องกราบอย่างนี้ทุกวันก่อนนอนนะกราบพ่อเสร็จแล้วก็บอกกับพ่อด้วย ยังไม่ได้กราบพ่อเลยกราบแต่แม่ เออกราบให้ถึงตัวไม่เอา เออกราบให้ถึงตัวแล้วกอดดิเออเราการกอดเนี่ยเป็นสายใยอย่างดีที่สุดเลยนะกอดลูกเซให้กำลังใจลูก แล้วก็พูดอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน เด็กจะมีพ่อแม่อยู่ในใจ เอออ่ะล่ะทีนี้เดี๋ยวน้องละตาน้องพูดมั่งอ่ะน้องพูดกับพ่อ
อื
อ่ะกราบเอ
ม อุ
อเห็นไหม
้ยซึ้งน่าดูเลย
อ่ะกราบแม่กราบแม่กราบพ่อเสร็จแล้วกราบแม่ เออ
หนูจะไม่ดื้อ หนูจะไม่ดื้อวันนี้วันเดียว
ดีไหม เออนั่นไง
วันพรุ่งนี้หนูเอาใหม่
แล้วอย่างนี้แหละครอบครัวเนี่ยครอบครัวตัวอย่างและเป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆมาจากอย่างตรงนี้นะไม่ใช่มาจากการให้เงินหรือสามีหาเงินเก่งไม่ใช่นะจำไว้ดีนะ
อืม อืมอืม อืม
นี่แหละอบอุ่นที่สุดละเราจะรวยเราจะจนขนาดไหนอยู่ตรงนี้ดีที่สุด
อืม
ความเข้าใจนะทุกคนนะ อ่ะ